สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับผม วันนี้บ่าวนิพลพา เอฟ ซี นะครับผมมาอัปเดตนะครับผม ร้านทุเรียนร้านธัญญารัตน์ทุเรียนหมอนทองนะครับผมพิกัดตลาดนัดแม่สบายทองนะ เดี๋ยวบ่าวนิพลจะพาไปชมบรรยากาศหน้าร้านกันเลยนะครับผม ตอนนี้โอ้โห วันนี้ร้านแตกอีกแล้วหนึ่งวันนะครับทุกคนดูลูกค้าอย่างเยอะนะครับสำหรับวันนี้นะครับ มีทุเรียนหมอนทองภูเขาไฟจากศรีสะเกษนะครับ แต่ว่าจาก สามสี่ ตันนะครับผมเหลือแค่เหลือแค่สองตะกร้านะครับผมอยู่ประมาณน่าจะประมาณสามสิบโลได้นะ เหลือแค่นี้แล้วนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นหมอนทองนะครับผมของจันทร์นะครับเนี่ยดูวันนี้ราคาขายอยู่ที่กิโลกรัมละหนึ่งใบแดงเท่านั้นนะครับ วันนี้โอ้โหดูลูกค้าเยอะมากนี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นหมอนทองศรีสะเกษนะ ตอนนี้เหลือเหลือแค่นี้แล้วนะครับเนี่ยดูลูกค้าเดี๋ยวเต็มหน้าร้านครับผม ร้านแตกอีกแล้ววันนี้พิกัดนะครับ ร้านธัญญารัตน์ผลไม้สดตามฤดูกาลนะครับผมพิกัดอยู่ที่ตลาดแม่สบายทองนะครับ
ร้อนจริงมันจะปวดแขนแย่
วันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวคนปอกก็มาอีกหนึ่งคนนะ ตอนนี้ปอกสองคนไปก่อนอืมร้านก็เปิดตั้งแต่เที่ยงเสาร์อาทิตย์ ถ้าวันธรรมดาก็น่าจะประมาณบ่ายนะครับ บ่ายโมง ก็แวะมาดูได้นะครับ ปักหมุดปัก จี พี เอส มาได้เลยนะครับ ตลาดแม่สบายทองนะครับ แล้วก็ถ้าอยู่บ้าน นอนดูชิปอยู่ก็ได้นะครับ ในแฟนเพจนะครับ บ่าวนิพลพากินพาเที่ยว แล้วก็ในช่อง YouTube นะครับเยอะจัด คิวยาวครับ เรียบร้อยคิวนี้ก็จัดไปสองลูกนะครับ สำหรับ ทางร้าน ธัญรัตน์นะครับ ก็จะมีผลไม้สด ตามฤดูกาลเลยนะครับ มีเกือบทุกอย่างนะครับผม เป็นร้านผลไม้ที่ใหญ่อีกหนึ่งร้านนะครับ ในตลาดแม่สบายทอง ขายทั้งปลีกและส่งนะครับ สังเกตเต็นท์สีแดงๆนะครับ
เนื้อกำลังเลย
เรียบร้อย
นะคะ ถึงยัง ถึงยัง เขายังไม่เผลอ
สามร้อยสิบบาทค่ะ
ส่งให้ดูนะแต่ว่ารอ ไม่ได้
ไม่ใช่เดี๋ยวลำไยบินมอเตอร์ไซค์เอาไปแล้วไม่ใช่หรอ นี่ บินมอเตอร์ไซค์ไปแล้ว
โอ้นี่หลายปีแล้ว
กินเยอะแล้ว
ไม่อยู่แถว
น้องนั้นกรอบนอกนุ่มในป่ะคะ ใช่ค่ะอันนี้กรอบนอกนุ่มใน ป้า ไม่ต้องชิมหน่อยสวยกิ๊บเลย
<laughs>
แม่ค้าคิวแก่กี่คนจ๊ะ
โอ้ เทียบ
คิวก็ไปทางนู้นละ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
<laughs> หาง
คิวผู้ชายผู้ไหน
โอ้
โอเคเข้าใจแล้ว
ครับ ที่ห้าพี่
เดี๋ยวต่อจากเขาเอากำลังกินให้ลูกนึงนะคะ พี่เอาสุกแต่ไม่นิ่ม
พอได้กิน
ลูกไหนเนื้อเยอะวันนี้อันเนื้อเยอะกว่าไหม
นี่นี่อันเนี้ย
ลูกนี้ค่ะจะให้น้อง
ใหญ่ไปไหม
เอาลูก
อ่านี่แหละประมาณนี้นะครับภูมันอวบดี ลองหมุนดูยกขึ้นมาหมุนดูก็ได้
อืม อันนี้กี่ภูนะ
สี่ห้าภูครับ
นะ แล้วลูกนี้เนื้อเยอะป่ะ
อันนี้จะเยอะกว่า อันนี้มันเล็กกว่าไงลูกมันเล็กกว่าครับ
อืม
วางลูกนี้กับลูกนี้ใช่ครับ ลูกนี้มันใหญ่กว่าลูกนี้มันเล็กกว่า
เดี๋ยวติดต่อจากน้องเสื้อขาว
ใช่ครับ เอาเลย
โทรคุยกับคนที่บ้านไง
อ๋อว่ากินเนื้อไหนใช่ไหมครับ
ใช่ต้องไปส่งเขาที่กรุงเทพด้วยนะ
อ๋ออยู่แถวไหนครับ
รัชดา
โอ้โห
รัชดา พี่อยู่นี่
อ๋อ
เดี๋ยวไปให้แม่กินส่งให้แม่
อ๋อครับ ปกติมาซื้อบ่อยไหมครับ
มาซื้อประจำพี่อยู่ตรงนี้เอง
ร้าน อ๋อร้านนี้อ๋อร้านนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ พี่อยู่ตรงนี้เองเนี่ย
ครับ
ของขุดตรงเนี้ยสุธาวีตรงนี้
ครับ
เออพี่กันเนี่ยพี่ก็เลยบอก
ร้านดังร้านใหญ่ที่สุดนะครับร้าน ธัญญารัตน์ทุเรียนหมอนทองนะครับ
เอ๊ะพี่ดูไลฟ์สดเหมือนจะเสียงน้องไงพี่ก็ดูใช่พี่ดูไลฟ์น้องด้วย
สุดจัด ใช่ไหมครับอืมฝากขอบคุณมากนะครับนี่เจอเอฟซี
เออพี่ก็กดถูกใจ
แล้วนะครับผม
<laughs> เอาพี่ดูไงพี่จำเสียงได้อยู่
ขอบคุณมากครับผม อืมขอบคุณมากมากครับช่องเล็กๆบ่าวนิพลพากินพาเที่ยวนะครับผม
อ่า พี่ก็ดูพี่ชอบดูเพราะน้องประจำ
นี่ครับ
กรอบนอกนุ่มใน ไม่รู้ดิ โอ้มาละ
ดูลูกค้าแน่นร้านนะครับ เรียบร้อยนั่งชิว คิวนี้ก็จัดไปอีกสองลูกเหมือนกันนะครับนะ วันนี้ปอกกันสองคน ก็แวะมาอุดหนุนได้นะครับผมร้านก็จะเปิดทุกวันนะครับผม พิกัดตลาดแม่สไบทองนะครับร้านผลไม้ ร้านธัญญารัตน์ผลไม้สดตามฤดูกาล เรียบร้อยคิวนี้สองลูก